สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวย channel ค่ะ คำเตือนนะคะ วิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะ เหมาะกับบุคคลอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปรับชมนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ อ่ะ นี่นะคะ เมื่อวาน เมื่อวานเป็นอะไรที่แบบว่าไม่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 ประทับใจเลยแบบว่ามันยากมากนะสำหรับเมื่อวานนะคะ ถ้าวันไหนลาวกับนอยชนกันก็จะเป็นแบบเนี้ย เฉพาะก็คือไม่มาเลยนะคะ เฉพาะกิจนะ อันนี้มาได้อยู่นะคะ แต่ว่าได้แบบนี้นะทุกคน นี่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  อันนี้คือหลุดไปเลย แล้วก็อันนี้มาเด้ง สี่เจ็ด นะคะ มัน <coughs> มา มาซ่อม มาซ่อมใหม่นะ มาซ่อมใหม่นะ หุ้นนะคะ ที่ลงใน YouTube แบบลงไม่หมดนะคะ เพราะว่ายังเหลืออะไรนะ หุ้นปกติอะอยู่ใน ใน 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 อ่า ในอะไรนะคะ ใน ในกลุ่มนะทุกคน หุ้นนี้จีนห่างอะไรเนี้ย เกาหลีไต้หวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อะไรนะ แล้วก็สามรัฐวีอ่ะอยู่ในกลุ่มนะทุกคน ถ้าวันไหนไม่เห็นเราลงคลิปในนี้นะคะ แสดงว่าอยู่ในกลุ่มในกลุ่มมันมีให้ทุกวันอยู่แล้วนะคะ สามสี่ค่ะวันนี้ สามสอง สามหก สามเก้า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด สามสอง สามหก สามเก้า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด นี่ ไปวินห้าตัวได้นะ ไปวินห้าตัวได้ แต่ถ้าวินสี่ตัวก็ อะไรเอ่ย เดี๋ยวดูก่อน สามสี่หนึ่งอะไรเอ่ย หนึ่งห้า นะวินได้นะคะ วินได้ เน้นอะไรเอ่ย เดี๋ยวดูเดี๋ยวมาเน้นให้นะคะ นี่คือถ้าจะเบิ้ลนะ นี่คือถ้าจะเบิ้ลนะ ถ้าจะเบิ้ลนะคะ เด่นศูนย์สี่ค่ะ เด่นศูนย์กับสี่นะทุกคน ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ดนะคะ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ดนะคะ สำหรับ ตัวเด่นนะคะวันนี้ อ่ะชัดไหม เดี๋ยวเน้นให้ก่อนนะคะ อ่าเราถามตัวจี้ อืม นะคะ นี่ เน้นนะคะ เน้นนะคะ หนึ่งห้าก็อาจจะเป็นเจ็ดห้าได้นะคะ นี่ ตามสไตล์ของเราทุกคน ใครชอบกลับหัวก็ชอบก็กลับได้นะ ใครไม่ชอบกลับก็ไม่ต้องกลับนะคะทุกคน เราไม่รู้นะว่าใครชอบแบบไปแบบไหนนะคะ สำหรับสี่นอยนะ ชอบบินชอบโดดชอบ อะไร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 อย่างเงี้ยนี่คือ อืม นะฮะ เจ้ากรรมนายเวรนะชอบชอบมาในรูปแบบยุง แล้วพอเห็นแล้วมันก็อดที่จะ ตบยุงไม่ได้นะ ถ้าไม่ตบก็จะกัดเรา <laughs> ชอบวินสี่ตัววินห้าตัววินอะไรก็ว่าไปนะทุกคนไม่ชอบก็ผ่านนะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ นี่สี่นอยกิจพี่ปกติ วี ไอ พี ถ้าไปแค่สามกับสี่ก็สามสองสามหกสามเก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดสามสองสามหกสามเก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดถ้าไปแค่นี้นะคะสามสองสามหกสามเก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะ ถ้าไปแค่สามกับสี่นะคะ อันนี้คือหนูเจาะให้แล้วก็เน้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ